วันนี้เรามาดู MSX นะ สตาร์ทไม่ติด เป็นอะไร ช่างเช็ครหัสแล้วไม่มีรหัสอะไรเตือนเนาะแต่ตอนนี้สันนิษฐานว่าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ทำงานนะ MSX นี้มันมีอาการนานแล้วเจ้าของเขาแจ้งว่าวูบวูบวับวับนะ ก็เรายังไม่ได้เช็ครหัสเราก็บอกเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่ตอนนี้ทำการเข้าเช็คแล้วเนาะ ช่างก็ไปรับมาจากนู่น30 กิโลนะ ไปดับอยู่นู่นแหละอ่ะ ก็รื้อแล้ว เดี๋ยวก็ทำการเช็ครหัสดู ก็เช็คแล้วอ่ะทำการเช็คแล้วเช็คแล้วแหละไม่มีอะไรเตือนเลย แต่สันนิษฐานว่าเป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะเดี๋ยวก็เช็คแรงดันนะ วิธีการเช็คแรงดันก็เหมือนกับสกูปปี้ไอที่ช่างเคยทำไปนะ ถ้าใครเคยติดตามคลิปในคลิปใหม่ช่างชาติหายไปนาน ก็ตอนนี้ มันขยับขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อยมันช้ามากเลย ช่างก็เลยหมดกำลังใจที่จะถ่ายคลิปนะ แต่ถ้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะ กดติดตามนะ ช่างชาติจะได้มีผลงานใหม่ ๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครที่มันขยับนิดเดียวเองมันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่า ช่างต้องทำงานของช่างเนาะ งานช่างก็มีทำอยู่หลายอย่าง กำลังสร้างยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยว มันแค่เป็นพื้นฐานตอนนี้ช่างก็เข้าป่าไปตัดฟืนนะไม่ได้ทำลายบรรยากาศอะไรนะ ก็ไปตัดไม้กระทงกระถินอะเผาถ่านยามว่างนะ เดี๋ยว ว่างๆช่างจะไปถ่ายเตาถ่านให้ดูเนาะเตาถ่านของพ่อช่างอีกแล้วนะ มันอาจจะมีคนเคยเอาไปลงแล้วล่ะก็ญาติๆกันเนี่ยนะแต่ว่าช่างก็เป็นลูกของแกนี่แหละยังไม่เคยเอาไปลงเลย ก็เดี๋ยว <coughs> มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวช่างจะแจ้งว่ามันเกิดจากอะไรเนาะเดี๋ยวตอนนี้ไปดูผลงานช่างชาติก่อนช่างชาติก็ทำตอหม้อเสร็จแล้วเนาะตอหม้อเสร็จก็คือเดี๋ยวพาไปดูมาไปเดินไป อ่ะเนี่ย ตอนนี้ช่างก็ทำการเนี่ย อันนะ อันนี้ก็คือ เท footing นะเพจก็คือมันก็เทเสาก็ตั้งเพจไว้เลยนะนะ ช่างก็รอไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนประเพณีไทยเนาะก็เดินสี่เนาะ ข้างขึ้นเนาะเอาข้างขึ้นเนาะช่างก็จะทำการ เสาเอกเสาโทเนาะ ถึงมันจะเป็น ไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่โครงการมันใหญ่นะ มันโครงการมันใหญ่มันก็ต้องทำอะไรที่มันถูกต้องหน่อยเนี่ยนี่ช่างทำเองนะนี่นะ สวยแล้วไม่สวยก็ไม่ต้องตีไม่ต้องชมหรอกบ้านเราเอง <laughs> ทำเอง <laughs> เอามา อันนี้ช่างก็เทไปแล้ว นะ เนี่ยเทไว้อย่างเงี้ยนะ ก็เทไว้หมดแหละ เนี่ย ย้อนแสงหน่อยเอาตามแสงหน่อยย้อนแสง เนี่ย ก็เทไว้นะก็รอเดี๋ยวก็ต้องขุดเขาเรียกอะไรอ่ะ ขุดวางคันคอดินนะ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยทำเองไม่มีประสบการณ์อะไรหรอกก็ทำกะว่าบ้านเราเนี่ยถ้าทำแน่นหนามันลมก็ไม่พัดหรอกบ้านช่างลมมันแรงนะบอกไว้ก่อนเลยถ้าใครมาอยู่ฝั่งเนี้ย โอ้ยเวลาลมมันมาเนี่ยต้นไม้เนี่ยหมุนเลย อยู่ว่าที่ต้นไหนแข็งแรงถ้าต้นไหนไม่แข็งแรงมันก็ล้มแหละ นี่แหละ แต่ช่วงเวลาว่างๆช่างก็ไป ตัดไม้เผาถ่านนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเตาถ่านพ่อเขาแล้วกันนะว่าช่างทำไมตัดไม้เผาถ่านได้เขาก็ช่างอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กเขาก็ต้องตัดได้อยู่แล้วล่ะนะก็มีงานเข้าอยู่งานหนึ่งมีก็นี่เขาก็ยังไม่เอาตังค์มาให้เลยเขายังไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรช่างไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้เกะกะร้าน เพราะร้านช่างกว้างอยู่เสมอนี่นะ มีอยู่ 2-3 การมั้งนะเดี๋ยวพาไปดูเตาเผาถ่าน เนี่ยไม้เนี่ยที่เอาไว้สำหรับเผาถ่านนะเนี่ยนะ เขาจะกองไว้อย่างนี้แหละนะ ไม่รู้กองใครกองใครก็ไม่รู้นะเอาอย่างเงี้ย เอาไว้เผาถ่านนะช่างก็ไปตัดหลายวัน2 วันแล้ว3 วันบ้างน่าจะ3 วันแล้วถ้าจำได้นะ ก็ดูเอานะ นี่เดี๋ยวพาไปดูเตา เตาเป็นอย่างนี้นี่ไง นี่ปิดทางเอาไม้ลงตรงนี้แหละนี่เขาปิดแล้ว แล้วมันนูนขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วตรงนั้นมีปล่องไฟปล่องควันนะ อันนี้เตาที่หนึ่งนะนี่อัดแล้วเดี๋ยวจะได้เอาออกแล้วนะได้ถ่านนะ อันนี้มีอีกเตาหนึ่งนี่ อันนี้ปิดแล้ว มันเย็นแล้วมั้งมันไม่ร้อนตอนนี้เมื่อ5 โมง 6 โมงน่าจะเย็นแล้วอ่ะนี่มีเตาหนึ่ง ภาพดูนะ คนช่างเขาอยู่นี่ก็ทำงี้แหละ นี่ที่เอาไม้ลงนะก็เดินลงตรงนี้นี่แล้วใส่ไปข้างในนี่แหละนะ นี่พอมันลุกๆแล้วก็เอาปิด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 ไม่ให้ไหม้ เรื่องอัดนี่อัดแล้วใส่ไม้อัดไว้แล้วมันไม่ไหม้แล้วนะ เนี่ยเขาใส่ไม้อัดไว้เงี้ยนะ ไปดูเตาที่สี่นะ เนี่ยเตาที่สี่อยู่นี่ นี่เตาที่สี่นี่ ก็ปิดแล้วเหมือนกัน ก็ใส่ไปแล้ว อันนี้ เตาน้อย <coughs> นี่เตาน้อยได้ถ่านแล้วนี่ได้ถ่านนี่เตาน้อย สำหรับไม้น้อยๆแบบกิ่งเล็กกิ่งน้อยอะไรเงี้ยนะนี่ก็เอาเนี่ยมันเร็วกว่าถ้าใส่นู่นมันก็ไหม้ไม่ทันเขาหรอกนู่นมันต้องอันใหญ่ๆเลยนะเนี่ย แล้วขึ้นได้แล้วนี่นะ กระสอบก็300-400แหละตอนนี้นะ เนี่ยช่างก็เนี่ยมีเวลามาช่วยตัดอย่างเงี้ยนะ อันนี้ไม้เราเองนะไม่ผิดกฎหมายนะไม่ต้องไม่เกี่ยวอะไรเลยผิดกฎหมายไม่มีเพราะมีแต่ไม้ไม่ผิดกฎหมายไม้ในนาน่ะนะเนี่ย เขาเรียกไม้ในนา เดี๋ยวเขาจะมาลอกคลองชลประทานไง ช่างก็ต้องรีบตัดนะ ถ้าไม่รีบตัดเดี๋ยวดินทับหมดต้องตัดยาก ทำเสียงอย่างงี้แกอ่ะเอาเสียงปกติดีกว่านี่ เห็นไหมล่ะนุ่มมองไปไกลเลย มีไม้ทั้งนั้นเลยนั่น นะเห็นไหมล่ะ นะ ไม้เต็มหมดเลย ต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะ เวลางานมีช่างก็จะทำงาน เวลาว่างๆก็ตัดไม้นี่แหละนะ ตัดไม้ตอนนู้นตัดต้นน้ำฉาไปขายแล้วได้หลายรถอยู่นู้น ไกลมาก ไม่เดินไปละให้เห็นแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็ กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ช่างมีงานเข้าหลายงานอยู่แต่ไม่ได้ทำให้ดูหรอกเพราะเวลาไม่มีเพราะว่า คนติดตามน้อยเนาะ คนดูเยอะคนดูก็เป็นแสนแล้วตอนนี้นะ เมื่อก่อนมัน 99,000 ตอนนี้100,000เป๊ะเลย แต่คนติดตามมันไม่ค่อยขยับล่ะช่างก็เลยโอ้โห ก็ทำอย่างอื่นดีกว่าตัดไม้คงไม่ลงคลิปหรอกนะ ถ้ายังไงกดติดตามช่างชาตินะช่างชาติจะได้ทำคลิปหลายๆอย่างให้ดูนะครับนะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับครับผม